เฮ้ย skill หนึ่งโคตรสั้นอะไม่ได้ไกลเหมือนในที่เห็นเอาเว้ยเอาจริงๆไม่ไกลไม่ไกลไม่เห็นโดนใครเลย
ไม่เกี่ยวไกลเลยพี่ ลงแล้ว
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยไม่ทัน
เฮ้ย มาว่ะ
วู้ฮู้
เฮ้ยมาว่ะ
อุ้ย
มีกำลังใจเล่นแล้วว่ะ
วู้ฮู้ กระจอก
มีกำลังใจแล้วว่ะมีกำลังใจแล้วว่ะ
หาได้ตามตลาดหาได้ตามตลาด ทั่วไปทั่วไป
เฮ้ย
หาได้ตามตลาด
ก็ถ้าใครอยากเติมเกมเพื่อซื้อ skin แบบถูกๆ ก็สามารถเติมกับเติมเกม 24 ได้นะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเติมเกม 24 ยังบริการเติมเกมแบบครบวงจร มีส่วนลดทุกเกม และมีเกมลุ้นรางวัลคูปอง RoV และ ฟรีไฟร์ และยังมีกิจกรรม cashback ที่ใช้ TG Coin ในการเล่นกิจกรรมเพื่อลุ้นรับเงินคืนมากมาย นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมแจกแพทฟรีไฟร์แจกคูปอง RoV ที่จัดขึ้นทุกเดือนในแฟนเพจ Facebook และ Line แอดผมจะทิ้งทุกอย่างไว้ด้านล่าง ถ้าอยากใช้บริการก็กดกันเลยครับโอเคสำหรับเทพนาคอสทำอะไรมาบ้างก็ skill หนึ่งเนี่ยนะครับไม่มี cooldown นะครับแล้วเวลากดใช้ครั้งที่2มันจะลงตุ้มแรงอย่างนี้ด้วยนะซึ่งก็แรงมากๆนะครับปั้งเห็นไหม12,000ปั้ง skill 2เนี่ยก็แค่ฟึบแล้วก็ฟันนะครับประมาณนั้นเนี่ยฟึบปึ๊บอย่างนี้ส่วน ulti เนี่ยก็ทำมาให้ใหญ่แบบนี้ครับ ชุบชุบชุบ นี่ก็คือเทพนาคอสของเรานะซึ่งไม่รู้จะไหวไม่ไหวก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลยโอเคทุกคนคนชนเทพรอบนี้ผมเป็นคิ
เข้าไปยัง
รัวนาคอสนะครับ 1-3 แค่นั้นแหละ
ไอเตี้ยนะตัวโคตรเตี้ย
ก็ได้ก็มาดี
แต่เตะปิวเลย
เจอกันเลนกลางกันไหมล่ะผมใส่เต็มตั้งแต่เริ่ม แค่นั้นฟับ ฟับ
เอาวันเดอร์ให้ลงก่อนตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะมันยากอะไร
เอาลงหรือเปล่า
อะไรอะมันยากอะไรอะมันยากอะไรอะ ไปไหน
โอ้โห
เฮ้ยเขาหนีไปเก่งกับคนอื่นปะ มาดิดิ
กูไม่อยู่แล้ว
แรง
ไอหนีสู้ชีวิตเลย
วันเดอร์ไว้ก่อนเลยทุกคนคือแม่งตัวโกงไปอันเนี้ยผมพูดตรงนะผมเป็นเทพที่แบบโดนรังแกเหมือนกูเป็นเทพแล้วกูต้องมาสู้กับเคโทสอะกูไปดีกว่า
ตายคนโอลิมปัสอะ
ไอตัวอื่นมันไม่เท่าไหร่เลยไอหลาดเนี้ยขี้จัด
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
เนี่ยลาด
เดี๋ยวรู้กัน ผมบอกเลยพี่เละแน่พี่อย่าตายนะพี่
เละตั้งแต่เจอวันเดอร์ตีไม่เข้าแล้วน้องไอ้ skill หนึ่งทำมาแบบแรงแบบแรงแรง40 ล้านเท่าไม่เป็นไรเราต้องเล่นด้วยทักษะเพราะว่า skill หนึ่งเราไปได้เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
สู้ได้เหรอ
อะไรเนี่ย
กูบอกเลย โดนรังแก
ต้นมาใหม่ในอนาคตน่ะ
เฮ้ยเทพอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
โดนรัง
มันอาจจะแบบว่าเล่นตัวนี้ยังไม่ถนัดก็ไหนกัน
เทพโดนรังแกดิเนี่ย
ต้องเซตตัวนิดชึบปั๊บปาดอย่างนี้มันปาดมัน ulti มันประมาณไหน ประมาณนี้โอเค เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ใช่ไหมเนี่ยเทพใช่ไหมเนี่ยเทพ เทพโดนยับเลยเทพ เปลี่ยนตัวไหมเทพ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนกูไม่เปลี่ยนน้องมันเปลี่ยนไม่ได้น้องมันตั้งใจทำมาเป็นเทพมันก็ต้องเป็นเทพแต่แค่เทพอาจจะไม่เกิดเป็นเทพในเงามืดโหดในมุมมืด
โอเค
มันไม่ได้ไม่มีวันได้ออกจากเงาอะดูตรงนะ
แล้ว อุ้ยโอ้
แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ไม่ทัน
จอกมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเว้ยมันอยู่ที่คนเล่นเมื่อกี้คนมันยังขับออกมาไม่สุดตัวเนี้ยไอ้แก๊กมาเลยแก๊ก ไอ้แก๊ก
ไหวเปล่าตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะล่ำบึกอ่ะอุ้ยอุ้ย
ไอ้อะไร
อะไรเนี่ย
โอ้ตัวแกกไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้แก๊กไอ้
เทพยังสู้ตัวตัวไม่ได้เลย
แก๊กเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ตัวแกกไม่ได้ พี่ยาใช่ไหมเนี่ยพี่
แม่งซีซีอยู่หมัดเลยกะว่าจะเอา
อะไร
skill หนึ่งมาสแปมลงดินปึ้งอย่างเงี้ยให้แม่งตายแม่งมีแต่ตัวถึกถึก 7,000
แล้วก็แต่ ขนาดมีอมตะนะ
ไม่โดนดึงไว้นานเกินไงจนอมตะหมดอะ
ยับ <laughs> บอกหนีเป็น
ไปไหน
หนีเป็นหมา อยู่
อะไรทำอะไรอะตีอะไร อะไรอะตีอะไรอะ
อุ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว เทพโดนรังแกคิดแม่งอ
ไปไหนแล้ววะ
คนดู
ย่าดันป้อมได้ไหมขอร้องละมันแค่นี้ก็เหนื่อยมากพออยู่แหละแม่งเป็นเทพที่สู้ชีวิตที่สุดเลยทุกคนเราน่าจะทำ skill หนึ่งมาให้ปาดแรงๆไปอย่างอะไรเงี้ยแม่งดูปัญหาเราเด้เฮ้ย skill หนึ่งโคตรสั้นอะไม่ได้ไกลเหมือนในที่เห็นเอาไว้เอาจริงๆไม่ไกลไม่ไกลไม่เห็นโดนใครเลย
ไม่เกี่ยวไกลเลยพี่ ตรงแล้ว
อุ้ยเชี่ย
เอา
จอกจัดจอกจัด
ไม่ไกล
ก็เลยจอกอะ
กดไม่ทันว่ะเมื่อกี้
ก็เลยจอกจัดเลยเฮ้ยจอกจัดเลย
อ๋อ ไอ้ฆ่าได้ตัวหนึ่งพูดใหญ่เลยวะ
อุ้ยไม่ทัน
เฮ้ย มาวะ
วู้ฮู้
เฮ้ยมาวะ
อุ้ย
มีกำลังใจเล่นแล้ววะ
วู้ฮู้ กระจอก เสียงยุ่ใสดออีหลีเด้
เออ
มีกำลังใจแล้ววะมีกำลังใจแล้ววะ
หาได้ตามตลาดหาได้ตามตลาด ทั่วไปทั่วไป
เฮ้ย
หาได้ตามตลาด หาได้ตามตลาด
เนี่ยหมูแตกหมู
หาได้ตามตลาด
กูลืมดูเลยว่ามันเกิดเร็ว
แตก
ไหนอะพี่พิวอยากเจอตึงๆอ่ะ เพื่อขอโทษอุ้ยโอ้แรงจังอ่ะลุง
ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
โอ้โหไม่โดน
ฮ่า
โอ้
โดนตีไม่เข้า
ไปแล้วไปแล้ว
ตีไม่เข้า
ฮ่าฮ่า
ตีไม่เข้า
โดนโดน
ไปไหน
โดน
ไม่เข้า
ยี่ไม่ หนีสุดชีวิตเลยวะ
ว้า
ไม่เข้าเลยพี่ย่าพี่ย่าโดนโดน
นี่ไง
เฮ้ยหนีสุดชีวิตเลย
โดน
ไปละ โอ้ทุกคนดูดิขนาดแม่งตัวผมแบบ
เปล่า
skill หนึ่งไม่มี cooldown ยังหนีแบบสุดล่าฟ้าเขียวเฮ้ยถ้าเป็นอยู่สภาพนี้กูแพ้แล้วเนี่ยบ้านก็โดนดันไม่หยุดเทพแม่งแพ้รัวๆและหลังอย่างเนี้ย กาก
จะให้มีกำลังใจเล่นไง
มามา
บ้านแตกทะแหลกขาซิ่งมาแล้ว
<laughs>
เลนกลางก็โดนอีก
เฮียก็มากันสิเฮียเฮียไม่มากันเลนอ่ะ โอ้
ไม่เอาจริงนะเราไม่ได้ใช้ skill 2การติดเลยตอนนี้ คือแบบหนึ่งเนี่ยคือเอาชีวิตรอดแล้วก็ฆ่าคน อันอื่นนี่คือไม่ไหวเลยแม่ง
แล้วสองมันทำอะไรพี่
นาคอส skill นี้น่าจะแสบตาหน่อยก็สะบัดแรงนั่นแหละแต่แบบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าถ้าใช้พี่จะตายเอง
โอ้มาคอสอะ
หมดแล้ววะ
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย ตายตายไม่อยู่
ว้าเฮ้
โดนซุปเปอร์ฮีโร่ว่ะ
ย รังแกกันเกินไม่เริ่มไม่สนุกแล้วนะคน
หนุกว่ะ
เรื่องนี้ คือเดี๋ยวทีหลังผมจะแก้ให้หมดเลยเอาให้แบบแรงๆเลยเฮ้ยขอลองอติที่มันก็ทำไมมันไม่ตายวะมันต้องใกล้เบอร์ไหนวะ
ถึกหรือเปล่า
เฮ้ยบ้านแตกมาแล้วเฮ้ย
ให้ test นะแต่ถ้า skill มันไม่ตายขอ skill สวนนะวะ
ได้เฮ้ย
เทสเทสเทส
test ก่อนเด้อไอ้ลาด
เออเออ อ่ะ
แป๊บหนึ่งไม่ใช่อันนี้ เฮ้ยบ้านแตกมาแล้ว
เรียนจัด
มา test ก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
เคลียร์ดาก่อน
เห็นไหมนะโคตรแรงอ่ะ
อันนั้นน่ะแรง แบบว่า ulti เนี่ยลองระยะไกลๆนะระยะนี้อะ
นะ อ่า
เนี่ย โอ้โห
<laughs> ไม่โดน
เอาใหม่ดิขอ
มันติดโล่ไอ้มันติดโล่
เอาไม่มีโล่ดิเอาไม่มีโล่ดิเอาไม่มีโล่ดิ
มันแค่ particle หรือเปล่า มันแค่ particle หรือมันอ่ะหนึ่งอ่ะ
มันเบามากเลยนะ200เมื่อกี้ ดูใหม่นะ ไอ้ 200
เฮ้ย
ไม่ต้องใช้อัดหน้าเลยอะ
200
พี่ ไม่พี่ พี่ลืมปรับเปล่าพี่ลืมปรับ นะพี่
ปรับแล้ว
แก้แล้วแก้สองรอบ
ดา
เฮ้ยนะ
damage
ไอ้เหี้ยเอ้ยทุกคน
damage โคตรน่ารักอ่ะ
ว่าถ้าหน้าเป็น
เทพโดนรังแกพลังโดนยึดเว้ย
<laughs> โดนลุม
กูว่าแล้วอติตั้งนานไม่เข้าเลย
พี่ย่าอย่าร้องพี่
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรใช่
ขอตีป้อมได้ไหมตีป้อมสดให้เทพตีป้อมสดได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ดีพี่
ได้
ถ้าให้เทพตีป้อมสดได้คือจบเลยไม่เรียกร้องอะไรเลยเว้ยตอนนี้มันโดนกดพลังอ่ะอันติแม่ง200อ่ะ
เอาอันติแรงจะตาย
กูจะบ้า
ปรับแล้วน่ะ
กระโดดเข้ามาใกล้ดีมันต้องใช้อัดหน้าหรือเปล่า
น่าจะบั๊กอ่ะ บั๊กแดกอ่ะ
เออมันต้องใช้ใกล้ๆยิ่งใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งแรง
ไม่เกี่ยวไกลใกล้ก็ตาย
เนี่ยเห็นปะโดดมาโคตรแรงเลย
รู้ดิตายหมดเลยเนี่ย ยกเว้นวันเดอร์ ยกเว้นวันเดอร์
เฮ้ยมันโดดไม่หยุดเลย
โอ้ย ทางงัด
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ
โอ้โอ้ วัยรุ่นจัด
ไปดีกว่าเสียเวลาวะ ไอ้เหี้ยขี้รัวข้างไอ้สัตว์ขี้รัวข้าง
บ้าอะไร ไม่ใช่
กูเริ่มไม่ไหว
ขี้รัว
ไม่ใช่
แล้วกูโดน
ข้างไง
แม่ง
กดพลัง แป๊บหนึ่งได้
ไม่ใช่แม่ง
แป๊บหนึ่งได้
spam skill หนึ่ง
กูตั้ง macro แป๊บเมื่อกี้กูใช้คิวรัวๆกดคีย์บอร์ดกูให้แบบว่าร้องอ่ะร้องอ่ะเฮ้ยรอบนี้ยังไงกูก็ต้องไม่แพ้
2,000 years.
ตอนนี้เทพได้ทำการปลดล็อกพลังดิบแล้วเป็นที่เรียบร้อยหวังว่าจะทำให้เราใช้ skill ที่เรามีอยู่ในการเอาชนะในครั้งนี้ให้ได้ครับเพราะว่าเทพแพ้หลายรอบแล้วเด็กแม่งด่าหัวแล้วนะดังนั้นผมว่ามันไม่ควรแล้วมันไม่ควร <laughs> ไอ้เหี้ยก็ต้องกดเอง ต้องกดเองแม่งพลังงานที่เราเอามามันเขาเรียกว่าไงทุกคนมันรัวไม่ได้นะครับมันมี
มันอ่อนแอเกินไปใช่ไหมล่ะ
delay นะแต่ไม่เป็นไรครับกดสดได้ครับกดสดได้เนาะ กดสดได้ครับกดสดได้
โอ้โอ้กดสองไม่ทันโอ้
กดสดได้ครับไม่เป็นไร
skill โคตรไว
โอ้โห
สวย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 เจอกันหน่อย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
ไปก่อนละกัน
ไหนอ่ะไปไหนอ่ะ อุ้ยเชี่ยมันสไลด์ไม่หยุดเลย
ไปว่า
นี่
ไปโอ้โหทุกคนดูดิความเร็วของปีศาจอันนี้คลิปนี้แม่งไม่รู้ทุกคนจะดูรู้เรื่องไหมแต่ผมใช้คิวรัวๆอย่างเงี้ย นะครับในการเคลื่อนไหว แต่นั้นมันอาจจะตาเหลือกตาล่อหน่อยแต่เราก็ต้องกระเสือกกระสนเพื่อให้ชนะมานะครับเราจะปล่อยให้มนุษย์มันดีใจไม่ได้เพราะว่าหลายรอบแล้วโหโหโห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเนี่ยทำอะไรอ่ะ
โอ้
รังแกเขาไม่มีทางสู้อ่ะมานี่ดิ
ทำอะไรอ่ะ
เออไปเจอซุปเปอร์ฮีโร่ผมแค่นั้นแหละ
มาเด้
มาดิ
มาเด้
ทำอะไร
หืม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 
ยิงแข่งยิงแกล้งไงยิงแกล้งอ่ะเจอ
หืมหืม หืม หญิงแก่งเหรอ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 วะฮะ
เอ้ยไอ้ เอา
ฮะ
มาดิ
ฮะ
นี่ไงอุ้ย
ฮะ
อุ้ยเชี่ย
ฮะอะไรอย่าดิ้นรนแก๊กแก๊กอย่าดิ้นรนแก๊กแก๊กบล็อกพลังเหรอเป็น
ไม่นะ เบ
GM แล้วบล็อกพลังเหรอฮะตัวต้นเหตุยังไงฮะหญิงเก่งอะไรฮะหญิงเก่งมันก็ต้องเมื่อยนิ้วกันบ้างแหละเนาะเล่นในมือถืออะหญิงเก่งใช่ป่ะ
เล่นในคอม
เล่นในคอมเหรอมันก็ต้องมีเมื่อยนิ้วกันบ้างใช่ไหมมันเวลาไหนล่ะพูดมาสิพูดมาไปไหน
เออ ค่าได้ค่อยว่ากันค่าได้ค่อยว่ากันไป เอาตายหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าแจมดิอย่าแจมดิตัวเนี้ย
เอาตายหรือเปล่า
แจมอะไร
skill ไม่เข้า skill ไม่เข้าโอ้ skill ไม่เข้า
มันยังไงสิ
อะไรทำอะไร
อี skill ไม่เข้า
โอ้ยเริ่มเมื่อยนิ้วแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยตีป้อมนะตีป้อมนะ
ไม่ได้โดนนะมันไม่ได้คลิกธรรมดาเลยมัน skill หนึ่งรัวๆมันจะไปโดนป้อมได้ยังไงก่อน
อ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้นี้เสียงป้อมแตกไงนึกว่าป้อมนี้แตก
ไม่มีป้อมแตกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอ้ยป้อมกู
นี่ไงเสียงป้อมแตก
เนี่ยกิกกี้อย่างเงี้ยโดนผมไปอย่างเดียว เนี่ยผมต้องมาอยู่กับมันเนี่ยดูดิผมเบื่อว่ะเบื่อขี้หน้าผมไม่ได้เคลื่อนไหวธรรมดาตอนนี้ทุกคนความเร็วแสงล้วนๆอ่ะเฮ้ยบ้านพังหมดแล้ว
อะไร
เอายังไม่กันอ่ะมาเว้ยไปกัน
เฮ้ย dark อีกโอ้ย
<coughs> ไปแล้ว
มันการสีสีเถอะวะ
ให้เทพเขาบวกกันโอ้โอ้ ไหนไหน
ไม่เป็นไรทำอะไรไม่ได้หรอกตีไม่ได้หรอกอะไร
แม่งไม่เข้าว่ะ
พยายามไปนะ
เข้าเหมือนมันอะ
แล้วมันเสียงอะไรฟึ่ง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 ไม่รู้เหรอ
มาช่วยแล้วมาช่วย
อ่าป้อมตีนะ บ่อน้ำตีนะไม่โดนไว้
ไอ้หลาดไม่ออกจากวงไฟเลยหลาด
<laughs> อยู่ทำไม
ไอ้หลาด
ไปกัดตีบ้านไปกัดตีบ้านนะไปกัดตีบ้านนะ
ไม่อยู่กัน อยู่ก็ตายเลยเนี่ย
เฮ้ยบ้าโดนเฮ้ยบ้าโดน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 เฮ้ยเฮ้ยยังเกือบบึ้ม แม่ง
บ้านระเบิด
ใช่แม่งเหนื่อยว่ะเป็นเทพที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่เป็นเทพมานะครับอันนี้ผมพูดตรงๆ
อุ้ยเฮียพลาดเร็วเกินว่ะ
แน่นอนความเร็วมันเป็นของปีศาจ
ไม่เป็นไรเหลือพี่เอกเหลือพี่เอก
เหลือตัวกี้เหลือตัวกี้เลยนั่นน่ะ
พี่เอกรู้วิธีการแก้ทางเพราะพี่เป็นคนสร้าง
ไม่มีตอนเนี้ยแก้กูไม่ได้ต่อให้เป็นเทพเอ็กแก้กูยังไงนอกจาก
แก้ได้
ตีบ้านกูตอนเนี้ย
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันนะพูดซ้ำ
รู้กันอะไรรู้กันอะไร เทพเอ็กรู้อะไรเทพเอ็ก
พี่เอกไหว
เทพเอ็กรู้อะไร
ก็ดูดิ
แก้อะไรแก้ยังไงพูด
สแปมคิวหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรงานนี้เดี๋ยวผมแก้ให้
สแปมหนึ่งเหลือ
แก้ยังไงพูดสิ
เฮ้ยอย่าตีบ้านอย่าตีบ้าน อย่าตีบ้านกลับไป
แก้ยังไง
กลับไป
แก้ยังไง
กลับไป
แก้ยังไงสิ
พี่นุพี่นุอย่า
มาดิ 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 มาดิ
เดี๋ยวพี่นุสวยพี่นุสวย
คนชนเทพเนี่ยวันเดอร์พัฒนาคอนเนี่ย
โอ้ย <laughs> ไม่ไหวว่ะมันเร็วจัดเลย
วันเดอร์พัฒนาคอนเนี่ย มันยังไง กักกูหลายรอบแล้วนะเว้ยกูเก่งมาทั้งหน้าแล้วตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยทำกูเกินไปแล้วเหี้ยอติกูก็ไม่แรง
พี่เอกไหวพี่เอก
ทำกูไว้เยอะทำกูไว้เยอะได้กูเอา dark ด้วยขยับมากันกันอะไรไม่ให้กัน
กันอยู่กันอยู่
ดึงอะไรเพอเจอร์
เออเออ
ดึงดูดอะไร
โอ้โห
เพียงไม่เป็นไรเหลือผมเหลือผมเหลือผม
เหลือผมเนี่ยผมก็ไม่เหลือหัวก็โล้นตอนเนี้ย
ยัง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 อีกความหวังหนึ่ง
ความหวังลมๆแรงๆเงี้ย
เหลืออยู่เหลืออยู่ เหลืออยู่เหลืออยู่
ความหวังลมๆแรงๆ ความหวัง
โอ้ยใจเย็น
ลมๆแรงๆใจเย็นอะไรหลายรอบแล้วแน่จริงก็ตีให้ตายท้ากูจังท้ากูจังเลย
ไหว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  ไหวไหวไหว
มาดิมาสู้กันในบ่อเนี่ย
ไม่เป็นไรให้ป้อมยิงบ้านไปให้คลิปยิงบ้านไปเราก็สู้ได้บ่อยนี่แหละ
เอ้ยเกิดการ
นี่
ยังไม่แตกแกเกิด
ตีตีดิตีดิกดตีดิมันจบจบไปเลย
ไม่เทพมีศักดิ์ศรีเว้ย
ตีดิตีดิ
ใช่เหรอต้องแต่คนหนึ่งย้ำๆอ่ะนะ
ก็ศักดิ์ศรีไม่เกี่ยวกันกับหนึ่งย้ำๆเนาะอันนี้จะดึงกูเข้าบ้านแหมแหมแหม เห็นกูชั้นล่าใจเอาใหญ่เลยนะน้องแก๊กอะไรดูดอะไรฮะ
กันกันกัน เอกกันบ้านก่อนพี่เอกกันบ้าน
ว้า
เอกกันบ้าน
กูเป็นลมบ้าหมูจริงไอ้คลิปเนี่ย
อมตะกันซีซี
มันก็มีวิธีชนะเสมอเว้ยฮ่าฮ่าฮ่าและฝั่งเทพก็เป็นฝั่งชนะนะครับทุกคนมนุษย์ก็พ่ายแพ้แล้วถ้าอยากให้ตัวไหนเป็นเทพอีกก็เขียนคอมเมนต์มาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตาบอดไปดิคนดู